สวัสดีค่ะ วิวจากจินดาแคร์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ราชพฤกษ์กันค่ะ วันนี้นะคะหน้างานของเรานะคะ เป็นสวนอังกฤษโมเดิร์นค่ะ สวนอังกฤษโมเดิร์นนะคะ ส่วนมากค่ะจะเป็นไม้ดอกนะคะ เราต้องใช้ดอกไม้เยอะๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้น้ำพุด้วยค่ะ น้ำพุสามชั้นนะคะ กับบรรยากาศของสวนอังกฤษอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ลงตัวกันมาก นอกจากไม้ดอกแล้วนะคะ เรายังใส่ไม้ใบสีต่างๆ เพื่อตัดสีเขียว เทเลสของเรานะคะ ลูกค้าสามารถที่จะนั่งชมบรรยากาศ นอกจากนี้นะคะ มานี่เลย สิ่งที่จินดาการ์เด้นเราใช้ค่ะ เราเล่นนี่เลย ปูแผ่นเป็นวงกลมค่ะ เป็นอะไรที่เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกมุมหนึ่งของบ้านกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ อีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม จากมุมของวิวมองไปข้างในบ้านค่ะ เราใช้ต้นไม้เพื่อบังหลังบ้านของลูกค้าค่ะ อย่างเช่นของบ้านนี้นะคะ เขาจะมีแท้งน้ำอยู่หลังบ้านค่ะ เราก็ใช้ต้นไม้บังโดยแล้วก็พื้นของเรานะคะ ใช้เป็นปูนดิบค่ะ แล้วก็เล่น นอกจากเล่นลายแล้ว เราก็ยังใช้หินด้วย หินขนาดของหินนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้หินเล็กหินใหญ่ แล้วแต่เลยค่ะ นอกจากตัดแต่งลงน้ำยาใส่ปุ๋ยแล้ว เราก็ยังดูแลความสะอาดทุกอย่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางจินดาแคร์ต้องขอสวัสดีค่ะ